5 อาหารทางธรรมชาติที่ช่วยเพิ่มคอลลาเจนให้กับผิว รู้ไหมคะว่าคอลลาเจนสำคัญมากๆกับผิวเราเลย ถ้าใครไม่อยากแก่เร็ว ไม่อยากดูเหี่ยวนะคะ ต้องมีคอลลาเจนใต้ผิวเยอะๆ ยกตัวอย่างเช่น ตอนที่เราวัยรุ่นหรือช่วงที่เราเป็นเด็กนะคะ ผิวเราจะเต็มไปด้วยคอลลาเจนค่ะ ทีนี้พอเราอายุมากขึ้นคืออายุ 25 ปีขึ้นไป แต่ละปีเราสูญเสียคอลลาเจนใต้ผิวไปเยอะแยะมากมาย ปีละ 15% เลย เท่ากับว่าพอคอลลาเจนหายสิ่งที่เกิดขึ้นนะคะ ก็คือผิวเราเนี่ยจะทรุดตัวลงเห็นเป็นรอยเหี่ยวย่น ผิวไม่กระชับ ผิวไม่ยืดหยุ่น เหมือนกับที่เรา test ดูนะคะ ผิวเด็กเนี่ยเวลาเรากดไปโอ้โหเด้งดึงตอบรับดีมากๆเลย คือเด้งดึงนุ่มนิ่มนะคะ แต่ถ้าเกิดว่าเราเนี่ยมีอายุเพิ่มมากขึ้น เวลากดไปมันไม่ค่อยเด้งแล้ว รู้สึกว่าจะยุบตัว หรือว่าเห็นเป็นรอยย่นๆยับๆง่ายๆ นี่แหละค่ะ เรียกว่าขาดคอลลาเจน แล้ววันนี้เนี่ยเราจะมาแบ่งปันกัน กินอะไรช่วยเพิ่มคอลลาเจนได้ เป็นอาหารทางธรรมชาติ เราจะได้ปรับแล้วก็หามารับประทานกันนะคะ เพื่อผิวที่สวยเนียนใส แล้วก็เด้งอิ่มฟู ลดริ้วรอยได้ด้วย อย่างแรกค่ะก็คือผักผลไม้สีแดง สีแดงเนี่ยในที่นี้คือจะมีไลโคปีนมาก เขาจะช่วยกระตุ้นในการสร้างคอลลาเจน เช่น มะเขือเทศ แอปเปิลแดงนะคะ แตงโม สตรอเบอรี่ ราสเบอรี่ เชอรี่ หรือว่าจะเป็นแดงๆอีกบีทรูทอย่างนี้ก็ได้เช่นกันค่ะ หามากินดูนะคะ อย่างที่2ก็คือกระเทียม กระเทียมเนี่ยในที่นี้เกดไปอ่านมาเขาก็จะอุดมไปด้วยซัลเฟอร์ รวมไปถึงกรดนะคะที่ดีก็คือกรดอะมิโนทอรีน ที่จะช่วยในร่างกายของเราเนี่ยเวลาคอลลาเจนเราสูญเสียเสียหายหรือถูกทำลาย ตัวกระเทียมเนี่ยนะคะเขาจะไปช่วย นอกเหนือจากนั้นในเรื่องของผิวนะคะ เขายังจะช่วยเรื่องของต้านอนุมูลอิสระ เรื่องของโรคมะเร็ง เรื่องของหลอดเลือดหัวใจด้วย เรื่องของอาการอักเสบด้วย และที่สำคัญใครมีโรคผิวหนังที่เป็นเกี่ยวกับเชื้อรา เช่นหิด กลากเกลื้อน กระเทียมค่ะ ต้องกินเลยนะคะ ช่วยได้ อย่างที่3ค่ะ เห็ดต่างๆ ก็คือเห็ดสารพัดชนิด เห็ดหอม เห็ดออรินจิ เห็ดเข็มทองนะคะ เห็ดฟาง พวกนี้ดีทั้งนั้นเลย เพราะว่าโปรตีนสูง แต่ไขมันเนี่ยเขาไม่มีแล้วช่วยต้านอนุมูลอิสระด้วย เขาจะช่วยในเรื่องของการเพิ่มคอลลาเจนให้กับผิวค่ะ แนะนำนะ ใครที่กลัวอ้วนก็คือกินเห็ดเนี่ยก็ได้ประโยชน์มากมาย ได้โปรตีนด้วย อย่างที่4ค่ะก็คือวิตามินซีที่ได้จากพวกผักผลไม้ เช่น ส้ม มะนาว ฝรั่ง กีวี สตรอเบอรี่ อะไรเปรี้ยวๆพวกนี้แหละ จะมีวิตามินซีสูง ซึ่งจะช่วยให้ผิวเราเนี่ยขาวกระจ่างใสขึ้น แล้วก็สร้างคอลลาเจนได้ และสุดท้ายนะคะ ข้อที่ 5 ก็คือคอลลาเจนจากปลาทะเลลึกน้ำลึกนะคะ เช่นพวกปลาแซลมอนปลาทูน่าต่างๆ พวกนี้จะทำให้ผิวเราเนี่ยเพิ่มคอลลาเจนขึ้นมาได้ นอกเหนือจากนั้นในการกินที่เพิ่มคอลลาเจนแล้วเราต้องรู้ว่าอะไรควรตัดลด เช่นแอลกอฮอล์ไม่ดีต่อร่างกาย สูบบุหรี่นะคะ ไม่งั้นแล้วเนี่ยมันไปต้านกันหักลบกันเขาบอกว่าฉันกินปลาเยอะ ฉันกินนู่นกินนี่ 5 อย่างที่คุณเกดแนะนำแล้วทำไมผิวยังไม่เด้งยังไม่อิ่มฟูยังไม่เห็นสวยเลยริ้วรอยยังเต็มอยู่ ก็ต้องลดค่ะ แอลกอฮอล์ไม่เอานะคะ สูบบุหรี่ไม่เอา นอนพักผ่อนให้เพียงพอ ดื่มน้ำให้ได้มากๆวันละ 2-3 ลิตรค่ะ ด้วยความปรารถนาดีจากKETHYนะคะสำหรับใครที่อยากจะบำรุงดูแล มีฝ้าอยู่ตอนนี้กลุ้มใจเลยทั้งฝ้าทั้งริ้วรอย ผิวแห้งอีก แนะนำชุดดูแลฝ้าจากKETHYค่ะ ที่มี 3 ชิ้น 3 ขั้นตอนง่ายๆ ปลอดภัยไร้สารไม่กัดลอกค่ะ เริ่มจากตัวแรกนะคะ ที่สุดของเซรั่มฝ้าหน้ากระชับระดับยีนจากKETHYตัวนี้ช่วยลดเม็ดสีเมลานินถึงระดับยีน ช่วยเติมน้ำให้ผิว และยังมีกรดไฮยาลูรอนนะคะ ตัวนี้จะทำให้ผิวเราเด้งอิ่มฟูขึ้น แล้วก็ช่วยฟื้นฟูเซลล์ผิวใหม่ด้วย ลดอาการแสบแดงแสบกร้าน ใช้เช้าเย็นนะคะ เช้าทาบางๆ ตอนเย็นเนี่ยจะทา2รอบ รอบแรกทาทั่วใบหน้า รอบ2ทา3จุดที่เรามีฝ้ามีกระ ร่วมกับการทาครีมกันแดดจำเป็นมากๆ เพราะเป็นเกราะคุ้มกัน UV เลย ด้วย BB กันแดด KETHY SPF 50 PA บวกบวก และตัวสุดท้ายสบู่สมุนไพรแฮนด์เมดว่านนางคำจากKETHYที่ไม่มีสารซัลเฟตหรือสารเพิ่มฟอง ทักเข้ามาได้เลยนะคะ